สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้เรามีสาระดีๆที่จะนำมาฝาก ให้กับพี่น้องนะครับในฐานะตำรวจ เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ในการป้องกันตัว จากการถูกหลอกลวงฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับ อย่าลืมนะครับ การฉ้อโกงทางออนไลน์มีอยู่3รูปแบบนะครับ 1. หลอกให้เรากลัว 2. หลอกให้เราหลง 3. หลอกให้เรา โลภนะครับ ผมวันนี้จะขอยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ เมื่อวานนะครับมี คนที่รู้จักนะครับ ถูกหลอกทาง โทรศัพท์นะครับว่า จะได้รับเงินคืน จากมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยมีลิงก์มานะครับ เป็นลิงก์ มีตราสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าด้วย บอกว่าจะได้รับเงินคืน ค่ามัดจำนะครับ แล้วก็ค่า ชดเชย 5,000 บาท นะครับ ท่านนี้ก็ เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าจริงๆนะครับ ก็เชื่ออย่างนั้นก็เลยกดตามลิงก์ เข้าไปนะครับทำตามลิงก์ ที่ส่งมา ก็ทำให้เงินต้องสูญเสียไปจากบัญชีทั้งหมดนะครับ 50,000 กว่าบาทนะครับมีเงินในบัญชีหมดเลยนะครับ นี่ครับคือความโลภ คิดว่าจะได้เงินจริงๆนะครับ ทางแก้นะครับ ถ้าเกิดได้รับ ข่าวสารลักษณะนี้นะครับไม่ต้องไปทำตามนะครับ เราเดินไปหน่วยงานนั้นเลย เช่นการไฟฟ้าก็ไปที่การไฟฟ้า ไปรษณีย์ก็ไปไปรษณีย์ไม่ต้องทำตามเขานะครับ นี่ตัวอย่างง่ายๆสั้นๆนะครับ แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ เพื่อที่จะดำเนินการ หาทางป้องกัน ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าโลภ คือได้ง่ายๆ ได้เงินง่ายๆได้กำไรเยอะๆนะครับ หลอกลงทุนเยอะๆ อย่ากลัวนะครับ อย่าถ้ามีโทรศัพท์มาบอกว่าเราเนี่ยใช้เงินผิดกฎหมายบ้าง เกี่ยวข้องกับยาเสพติดบ้างอย่ากลัวนะครับ ไปหาตำรวจเขาจะอ้างว่าเป็นตำรวจนะครับ แล้วก็อย่าหลงนะครับบางทีโปรไฟล์เนี่ย โปรไฟล์ที่คุยกับเราจะสวยๆงามๆหล่อๆนะครับ เอาหล่อๆมาให้เราหลงนะครับ เอาสวยๆให้เราหลง พูดคุยไปพูดคุยแล้วก็ชวนลงทุนก็มีนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ